เพิ่นถ่ายมาบอกบ่าวบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่ มันอยากเหลื่อมเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นก็บ่แจ้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายมาบุญก็ เราเป็นโทรศัพท์บ่าวบุญเนาะ แตกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โธ่ พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะพบพ้อพบเจอกับบ่าวบุญ สาละวันเด้อ อยู่ใต้ฮ่มกกไม้พี่น้องเอ้ย กกหมากส้มเสี้ยวเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกะตามอยู่ป่าอยู่ดงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ป่าหญ้าป่าดงเนาะ อยู่ทางพี้เด้อ ทางบ้านโนนสันพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะได้มาทางนี้เนาะ เอา ก่อนอื่นกะพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอา พบพ้อพบเจอกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กับบ่าวบุญ สาละวันก็มานั่งเฮ็ดจอคออยู่ป่าหญ้าคาหญ้าเครือพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ฮั้วอยู่สวนไผล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มานั่งคอยถ่าลุงเนาะ มานั่งคอยถ่าลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มากับลุงจันทร์เพิ่นเนาะ พอดีทางบ่าวเชียงก็ได้ออกมานำครอบนำครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ พาครอบพาครัวออกมา เพิ่นคือสิว่าเฮ็ดซื้อเครื่องเตรียมสังฆทาน หรือว่าเฮ็ดบุญในเฮือนเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกปีเนาะ เพิ่นบ่าวเชียงเพิ่นเฮ็ดบุญเนาะ ก็เลยมื้อนี้บ่าวบุญก็ได้มีโอกาสมานำลุงจันทร์เนาะ ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นก็หลายมื้อเติบได้พี่น้องเอ้ย ได้ไปนำบ่าวเชียง เพราะว่าทางลุงจันทร์ก็รถก็ยังบ่มีหั้นนะพี่น้องเอ้ย คือพี่น้องฮู้หั้นแหละเนาะ ทางลุงจันทร์เพิ่นก็ได้แจ้งไปแล้วแหละเนาะ ก็ยังยืมรถทางพ่อเฒ่าอยู่เนาะ ของแม่น้องเชออยู่เนาะ ก็มื้อนี้ก็ยืมมาคือเก่า บ่าวบุญก็มานำเพิ่นเนาะ ก็พู้นแหละ คือบ่าวบุญก็สิเข้าไปทางสวรรค์อยู่คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแล่นมาทางบ้านโนนสันก่อน บ้านสร้างเอเนาะ ก็เลยมื้อนี้ระหว่างรอถ่าพี่น้องเอ้ย บุญก็สิได้มาขออนุญาตเนาะ นำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ สิมานั่งจ่มนั่งเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ สิมาแจ้งเรื่องอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องดีเนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องดี ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบ และได้รับได้ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า โอ้ หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นกะคอมเมนต์เข้ามา เนาะ บอกบ่าวบุญเนาะ ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาเนาะ บางท่านก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บางท่านเพิ่นก็ยังบ่เห็นเนาะ เลยมื้อนี้บ่าวบุญก็สิได้มาแจ้งให้พี่ให้น้องฟังนำกันเนาะ เรื่องหยังพี่น้องเอ้ย ก็คือเรื่องครอบครัวน้องตุ่นเนาะ ครอบครัวน้องตุ่นที่เพิ่นอยู่เมืองเซโปนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าทางบ่าวบุญได้ไปพบไปเจอเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นกำลังเจะน้ำหาบน้ำ โดยแล้วก็ที่ว่าน้องเพิ่นห้อยเหรียญรัชกาลที่ 5 เนาะ ของพระองค์ท่านพี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้เนาะ บ่าวบุญก็สิได้ถือโอกาสเนาะ แล้วก็บ่าวบุญเชื่อว่าเนาะ FC เนาะ หลายผู้หลายคนก็ได้ฮู้แล้วก็สิดีใจนำเพิ่น แล้วก็ FC หลายผู้หลายคนก็อยากให้น้องเพิ่นมีสิ่งที่น้องเพิ่นต้องการเนาะ ก็คือน้องเพิ่นน่ะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ได้ซื้อที่ดินตอนหญ้าให้เพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว น้องเพิ่นก็แจ้งบ่าวบุญเนาะ เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย บอกว่าส่งมาบ่าวบุญว่า สบายดีบ่าวบุญ ว่าซั่นเนาะ น้องได้ดินเป็นของตัวเองแล้วเด้อ ว่าซั่น พอดีทางช่องบ่าวจอยเพิ่นเนาะ มาได้ซื้อดินให้เนาะ วัดแทกอยู่ในบ่อนเพิ่นอยู่ปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือเฮือนซานบ่อนเพิ่นตั้งอยู่ปัจจุบันคือดินบ่อนของพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ ดินของพี่น้องเพิ่นก็คือดินในบ้านเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ในบ้านเพิ่นเป็นน้าบ่าวหรือว่าจั่งใดนี่พี่น้อง เป็นน้าบ่าวเนาะ บ่จื่อบ่ผิดเนาะ เพิ่นก็เลยเนาะ ไปขอบิแบ่ง ต่างขออยู่นำ แล้วก็ต่างขอซื้อนำ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ที่น้องเพิ่นเว้าหั้นแหละ เพิ่นก็เลยไปขอนำทางในบ้านเนาะ แล้วก็ทางพี่น้องเพิ่นน่ะก็ขออยู่นำว่าซั่น ทางบ่าวจอยก็เลยจัดการให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แทกวัดแทกเรียบร้อย บ่าวบุญก็บ่ได้ถามว่าจักแมตรคูณจักแมตรเนาะ เพียงแต่ว่าฮู้ว่าน้องเพิ่นน่ะได้ดินดอนตอนหญ้าเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ก็เลยมาแจ้ง มื้อนี้ก็มาแจ้งทั้ง FC เนาะ ที่ว่าเพิ่นให้ความสนใจเนาะ เป็นห่วงในครอบครัวน้องตุ่น ครอบครัวเพิ่นก็ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะ เป็นครอบครัวที่ว่าลำบากก็ว่าแม่นเนาะ ก็ลำบากเบิดหั้นแหละพี่น้องในหมู่บ้านเนาะ แต่ว่าลำบากคนละอย่างกันเนาะ ของการลำบากพี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อนี้บ่าวบุญก็มาขอแจ้งพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องรับทราบนำกัน แล้วเพิ่นได้ที่ดินดอนตอนหญ้าเป็นของตัวเองแล้วเด้อ น้องเพิ่นก็ส่งมาบอกบ่าวบุญแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่งรูปมาพร้อมเนาะ สิให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เพิ่นถ่ายมาบอกบ่าวบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่ มันอยากเหลื่อมเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นก็บ่แจ้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายมาบุญก็ เราเป็นโทรศัพท์บ่าวบุญเนาะ แตกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เนาะ เพิ่นได้ถ่ายพร้อมเอกสารเนาะ ใบซื้อขาย เซ็นทางนายบ้านยินยอม ทางเจ้าของดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ส่งมาให้บ่าวบุญเบิ่งเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็ให้บ่าวบุญมาเบิ่งนำกัน ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ น้องเพิ่นมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ย ก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ ได้เห็นน้องเพิ่นเป็นของตัวเองแล้วก็ดีมุกดีใจเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นได้ชดช่วยซื้อดินให้ทางน้องตุ่น หรือว่าน้องพุทธา น้องสุดใจเนาะ เพิ่นก็เป็นเด็กที่ว่า เป็นผู้ที่ว่าเว้าเป็น แล้วก็การเว้าการจามีมารยาทเนาะ ต่างจากครอบครัวผู้อื่นใด เพิ่นว่าเนาะ ทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์โทรหาบ่าวบุญหลายคนเนาะ น้องเพิ่นนี่แบบ คือมีความพิเศษอยู่ในตนโตเนาะ ทั้งครอบครัวเพิ่นนี่เนาะ คือน้องตุ่น ตัวอย่างน้องตุ่น น้องพุทธาเนาะ การเว้าการจานี่ แบบว่าถนอมถ่อมตนเนาะ แล้วก็มีมารยาทในการเว้าการจานำผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ก็เลย อันนี้แหละนะพี่น้อง ที่ว่าน้องเพิ่นได้ดินดอนตอนหญ้า ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากชดอยากช่วย ก็ที่ไปที่มาก็ย้อนนั่นนี่แน่ แล้วก็ย้อนทางเหรียญนำโชคเนาะ ก็ว่าแม่นได้พี่น้องเอ้ย ที่ว่าน้องเพิ่นได้แขวนเหรียญเนาะ เหรียญรัชกาลที่ 5 เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นของมีคุณค่าทางใจของพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ บุญกะกราบขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าว่าบุญเว้าผิดประการใดเนาะ บุญก็บ่กล้าเว้าหลายเนาะ ในด้านทางพระเจ้าอยู่หัว ว่าง่ายๆ ซะพี่น้องเนาะ บุญก็บ่กล้าเว้าเด้อ ถ้าว่าบุญเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ ก็เลยบุญก็บ่กล้าเว้า มีแต่เว้าว่าเหรียญเนาะพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นเหรียญนำโชคเนาะ ทางน้องเพิ่น ในครอบครัวของเพิ่น ที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เห็น แล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบุญก็ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิหายข้องใจคือกันเนาะ ย่านว่าบุญนี่ไปเจาะน้ำดินดอนตอนหญ้าบ่อนนั่นเนาะ ที่ว่าน้องตุ่นอยู่ แต่ว่ายังบ่เป็นดินของน้องตุ่นเนาะ เพราะว่าบุญไปแจ้งข่าวดีเนี่ย เพราะว่ายังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ไปชดช่วยเรื่องดินดอนตอนหญ้า พี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็พี่น้องก็ฮู้นำกันแหละ บัดนี้สบายใจได้เนาะ บุญก็สบายใจคือกันเนาะ สิได้ชดช่วยน้องแบบว่ามั่นคงและคงที่เนาะ เพราะว่าเป็นดินของตัวเองแล้ว เฮาไปเจาะน้ำใส่ มันก็มั่นใจเนาะ ว่าเป็นดินของตัวเองแล้วเด้เนาะ การเจาะน้ำเจาะในเฮาไปเจาะดินของผู้อื่นนี่มันก็ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันยกย้ายไปบ่ได้เนาะ เวลาเฮาเจาะเสียเงินเสียคำแล้ว มันก็เดี๋ยวไปนำก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อนี้บุญก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องนำกัน FC เนาะ เพื่อความสบายใจ แล้วก็มาแสดงความยินดีนำครอบครัวน้องตุ่นนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย โดยก็สิขึ้นไป ยังอีกบ่โดนดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิปรึกษาทางทีมงานทางอีกเทื่อหนึ่งก่อน ขึ้นไปรอบนี้ก็อันดับแรกคือสิไปเจาะน้ำให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวบุญเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งมาบุญแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อยู่เซโปนพู้นแหละ โอ้ เพิ่นก็รวดเร็วทันใจพี่น้อง อยากชดช่วยน้องครอบครัวเพิ่นกะเนาะ เพิ่นก็ซื้อผ้าห่มผ้าแพรคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ซื้อข้าวสารเนาะ ซื้อเสื้อผ้า ตามจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมา บุญกะ ก็เลยเรื่องเจาะน้ำกับบุญโจะไว้ก่อน คือตอนนี้เพิ่นน้องได้ดินของตัวเองแล้ว บุญสิขึ้นไปเจาะบาดนี้เนาะ ก็ดีมุกดีใจ ตอนนี้ก็ทางลุงจันทร์เพิ่นก็มาเจาะน้ำเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเจาะน้ำบ่อนดินดอนตอนหญ้าที่ว่าข้างบ้านช่างเอหั่นแหละเนาะ ที่ว่าทางลุงจันทร์เพิ่นได้ซื้อไว้เนาะ ทางแม่ฮักของลุงจันทร์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซื้อไว้แล้วมาเจาะน้ำไว้ก่อน แล้วก็เฮ็ดหนองปลา หนองปูหนองปลาหั่นแหละพี่น้องเนาะ กำลังต่ำๆ ต่ำๆ เจาะน้ำกันอยู่เนาะ ฟังเบิ่งเนาะ ขึ้นไปรอบนี้ก็สิได้เจาะน้ำเจาะในให้เพิ่น แล้วติดต่อทางบ่าวเตียงทองเนาะ ว่าเพิ่นมีเบอร์ช่างเจาะเนาะ สายเจาะน้ำนั่นแหละ สิได้โทรหาเพิ่นก่อนสิขึ้นไป มื้อสองมื้อเนาะ สิได้แจ้งเพิ่นก่อน ขึ้นไปก็ได้ไปปรึกษาทางครอบครัวน้องตุ่น ว่าสิเจาะอยู่บ่อนใดลงบ่อนใดเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเด้อ ที่ว่าเพิ่นได้ให้บ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้ เรื่องครอบครัวน้องตุ่น ก็คือเจาะน้ำบาดาลเนาะ บ่าวบุญก็สิดำเนินการให้เด้อ จั่งใดมันล่าช้าก็ขอโทษขออภัยนำเพิ่นหลายๆ เนาะ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงเนาะพี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็ขอบุญขอบคุณคือกันเนาะ ทาง FC ที่เขามาคอมเมนต์บอกบ่าวบุญเนาะ ว่าทาง น้องตุ่นได้ดินเป็นของตัวเองแล้วเด้อพี่น้อง แบบเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายนะพี่น้องเนาะ แบบก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ สำหรับความหวังดี แล้วก็แจ้งเตือนบอกบ่าวบุญ สาละวันเนาะ เพื่อให้กะเกียมเวียกงานถูกต้องเป็นระดับระดับไปพี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่ล่าช้าเนาะ พอดีกะน้องตุ่นเพิ่นก็ส่งหาบ่าวบุญคือกันเนาะ น้องเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้อง เพิ่นว่าสิเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ เพิ่นแชทมาเนาะพี่น้อง เพิ่นกะนอนบ่หลับเนาะ มื้อว่าแจ้งได้ข่าวดีว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อดินให้ เพิ่นก็จะนอนบ่หลับเบิดคืนเลยเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะมาวัดแทกซื้อที่ดินกัน มอบเงินมอบคำแล้วก็ยังนอนบ่หลับอีกเพิ่นว่า ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะ ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิมาซื้อให้อีหลีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ส่งบอกบ่าวบุญเนาะ เพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวบุญเด้อ ที่ว่าบ่าวบุญเข้ามาหาน้องในมื้อนั้น ว่าซั่นน้องก็บ่มีในมื้อนี้เพิ่นว่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็บ่าวบุญก็เห็นแบบนี้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ ที่ว่าน้องเพิ่นได้มีเป็นของตัวเองแล้ว พี่น้องเอ้ย ดีใจนำหลายๆ <laughs> โดยมีแต่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปนั่งจ่มนั่งเว้า แจ้งพี่แจ้งน้อง อยู่ในป่าในดงเนาะ ป่าหญ้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องฟังเนาะ เพราะว่า FC เพิ่นก็หลายคนคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ส่งแชทเข้ามาหาทางบ่าวบุญเนาะว่า ถ้าว่าบ่าวบุญเนาะ มีการอยากซื้อที่ดินให้เขาในน้องครอบครัวน้องตุ่นน่ะ ให้แจ้งแม่เพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะ ทาง FC หลายผู้หลายคนเพิ่นสิสมทบเนาะ ผู้ละ 1,000 2,000 บาทก็ว่ากันไปเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญกะบางเทื่อก็บ่ได้ตอบแน่เนาะ บ่ได้ตอบแน่ บ่ได้ตอบแน่ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวบุญก็สิมาแจ้งในคลิปนี้เลยเนาะ ว่าน้องตุ่นเพิ่นน่ะ ได้ดินเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศพู้นแหละ ที่ผ่านช่องทางบ่าวจอยเพิ่นเนาะ ก็เลยได้เป็นดินของตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่บ่าวบุญจะดำเนินการต่อ ขั้นตอนต่อไปเนาะ สิชดช่วยการเจาะน้ำเนาะ ให้เพิ่นก่อนอันดับแรกพี่น้องเอ้ย แต่ที่เหลือทางว่ากันเนาะพี่น้อง ถ้าว่าทางผู้ใหญ่ทาง FC เนาะ อยากให้บ่าวบุญเนาะ ติดต่อหาครอบครัวเพิ่น ชดช่วยเรื่องใดกะบอกบ่าวบุญได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญกะยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ หรือว่าทีมงานเฮาทุกคน ช่องทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะดีมุกดีใจอีกเคสหนึ่งเนาะ ดีใจหลาย บุญกะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ คือว่าน้องเพิ่น บ่าวบุญเป็นส่วนหนึ่ง ที่เฮ็ดให้น้องมีดินเป็นของตัวเอง แล้วก็ที่เฮ็ดให้ทางผู้ใหญ่ใจดี FC ได้แนมเห็นเนาะ แล้วก็ทาง FC เพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณบ่าวบุญคือกันว่าซั่นเนาะ ว่าถ้าบ่มีบ่าวบุญไปเห็นน้องเพิ่นในมื้อนั้นเนาะ ก็คือสิบ่เห็นเหรียญไปตกอยู่ในครอบครัวเพิ่นในมื้อนี้ ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ด้วยความยินดีเด้อเนาะ บ่าวบุญก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญแบบว่าสำเร็จผลเนาะ คือถือว่ามันจะบ่สมบูรณ์ก็ตามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าในขั้นตอนแรกน้องก็ได้เป็นของตัวเองแล้วหนึ่งชิ้น ก็คือดินดอนตอนหญ้า สองมาก็สิเจาะน้ำให้เพิ่นเนาะ แล้วก็เรื่องที่สามคือการช่วยเหลือต่างๆ คือทีมงานเฮาเนาะ เอาไปส่งข้าวสารอาหารแห้ง แนวกินแนวอยู่เนาะ ให้น้องเพิ่น ก็ดีมุกดีใจบุญกันเนาะ ส่วนหนึ่งก็ดีมุกดีใจหลายเด้อ ขอบคุณขอบคุณคือกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ซัพพอร์ต ติเตือนบอกบ่าวบุญเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจบ่าวบุญตลอดมาเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอบใจหลายเนาะ <laughs> ฟังเบิ่งเนาะ ถ้าสิถามทางทีมงานนี่ก่อน น่าจะเป็นอีกบ่โดนดอกประมาณพี่น้อง อันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่ 13 แล้ว ก็น่าจะวันที่ 16 17 นี่น่าจะขึ้นไปแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วสิถามทางบ่าวเตียงตื่มเนาะ ทางหัวหน้าทีมเฮาก่อน ว่าสิพร้อมมื้อใดเนาะ ก็จั่งฟังเบิ่ง เพราะว่าทางบ่าวลีเนาะ ทางนั้นก็ถามอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิขึ้นมื้อใดเนาะ ก็ขึ้นมาได้ก็ลมกันทีมงานเฮาเนาะ ไปจับไปแจกมีเครื่องมีของแล้วบ่ พร้อมขึ้นแล้วบ่เนาะ แต่ว่าขึ้นไปก็ต้องมีเครื่องมีของ แล้วก็มีเขตรับผิดชอบเนาะ แต่ละคนก็จะขึ้นไปหั้นนะ ว่าเฮาขึ้นไปถ้าบ่มีเวียกมีงานเก็บก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาต้องมีเวียกมีงานเก็บแล้วจึงขึ้นไป นัดหมายกัน ทีมงานเฮาลมกัน ปรึกษากันเนาะ แล้วก็พร้อมเดินทาง ถ้ามาวนเบิ่งคร่าวๆก็น่าสิประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ 16 17 นี่แหละเนาะ เพราะว่าบุญก็จะขึ้นไปเจาะน้ำให้น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเดินเรื่องเจาะน้ำบาดาลนี่แหละเนาะ แล้วก็ทางสาวผู้ไทยเนาะ สาวผู้ไทยเว้าม่วนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดีใจเนาะ ที่เห็นทางทีมงาน บ่าวตูนเนาะ ประธานป้อง หลายคนนำบ่าวเชียงพี่น้องเอ้ย เข้ามาก็ โอ้ย มื้อนั้นไปมอบข้าวให้เพิ่นก็ดีใจขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เคยได้ข้าวกระสอบใหญ่แบบนี้จักเทื่อว่าซั่น โอ้ย บุญก็ดีใจเนาะ ความรู้สึกของบ่าวบุญนี่เนาะ บอกพี่บอกน้องเลยพี่น้องเอ้ยว่าก็ดีใจเนาะ ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวบุญ ให้บ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้บ่าวบุญ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ซื่นจังได้พี่น้อง ให้เป็นสะพานบุญให้ได้เสมอเนาะ เขาจะว่าง่ายๆ เป็นใช้บริการได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญยินดี ยินดีฮับใช้เนาะ เพื่อผู้ยากลำบากพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยินดีแฮงที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาซอยเนาะพี่น้องเอ้ย บุญก็โดยส่วนตัวก็ดีใจหลายเนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวบุญเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ส่ำนี้ก็บ่หลายใจห่างพี่น้องเอ้ย ก็นี่ก็โดนเติบแล้วมาจ่มให้พี่น้องฟังเนาะ บางเทื่อก็เว้ากลับไปกลับมา ให้พ่อแม่พี่น้องรำคาญก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ บุญก็เป็นคนเว้าบ่เก่งปานใดดอกเนาะ ก็อยากมาเว้าให้พี่น้องฟังให้ดูความเข้าใจกัน แล้วก็มาแจ้ง FC คือกันเนาะ คือฮู้แหละพี่น้อง ครอบครัวน้องตุนเพิ่นเนาะ เฮาขึ้นเหนือมื้อใดบุญก็สิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก่อนสองมื้อเนาะ หรือว่ามื้อหนึ่งสองมื้อ บุญสิแจ้งเทื่อหนึ่งว่าขึ้นเหนือเด้อเนาะ ก็สิแจ้งอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก่อนขึ้นเหนือพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอ้ย ก่อนท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมและติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญ สาละวันตลอดมาเนาะ พ่อลูกอ่อนคนนี้พี่น้องก็ยินดี แล้วก็พร้อมจะเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิป แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไปก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า แล้วจั่งว่ากันเนาะ โดย ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ โดย สบายดี